อุบัติเหตุแผ่นยกคานปูนและเครนถล่มที่ถนนพระราม 2 ซึ่งเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดของวันนี้นะคะจนถึงณขณะนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถรื้อถอนโครงสร้างออกไปได้ค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อเวลาประมาณ 5:45 น.นายนฤทธิ์ นิรามัยวงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุหลังจากที่เมื่อเวลาประมาณ 4 นาฬิกาเศษได้เกิดเหตุแผ่นยกคานปูนและเครนก่อสร้างถล่มบนถนนพระราม 2 จนทำให้มีผู้เสียชีวิตจากการตกจากที่สูงและถูกเศษซากถล่มทับจำนวน 5 คนทราบชื่อคือนายอภิวัฒน์ พระพันทางอายุ 30 ปีสัญชาติไทยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุนายเอยาอายุ 37 ปีสัญชาติเมียนมาเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนายสุทัศน์บุญเรืองอายุ 31 ปีสัญชาติไทยเสียชีวิตที่โรงพยาบาลนายชิดโกโกสัญชาติเมียนมาและนายเพียวโกโกสัญชาติเมียนมาค่ะ นอกจากนี้มีผู้สูญหายนะคะคาดว่าเสียชีวิตแล้วติดอยู่ใต้ซากอีก1รายค่ะ และยังมีผู้บาดเจ็บอีก 9 คนนะคะที่ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงในจำนวนนั้นมี 3 รายค่ะที่สามารถออกจากโรงพยาบาลได้แล้วโดยโรงพยาบาลสมุทรสาครนะคะจำนวน 4 รายในจำนวนนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว 2 รายค่ะคือนายนันโกโกอายุ 24 ปีสัญชาติเมียนมา นายเบดาอายุ 34 ปีสัญชาติเมียนมา นายวรยศศรีรีเวชอายุ 25 ปีสัญชาติไทย นายพศินผิวทนอายุ 19 ปีสัญชาติไทย นายสอยโกโกอายุ 20 ปีสัญชาติเมียนมา และนางสาวเมตูมินอายุ 32 ปีสัญชาติเมียนมาค่ะ โรงพยาบาลเอกชัยจำนวน 1 รายตอนนี้ส่งต่อไปยังโรงพยาบาลนครปฐมได้แก่นายพงศักดิ์นรสารอายุ 35 ปีสัญชาติไทยโรงพยาบาลมหาชัย 1 จำนวน 1 รายซึ่งออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะได้แก่นายอองซอนินอายุ 31 ปีสัญชาติเมียนมาและโรงพยาบาลวิชัยเวชสมุทรสาครจำนวน 1 รายคือนายทรงศักดิ์พุทธเสนอายุ 18 ปีสัญชาติไทยค่ะ ซึ่งตลอดทั้งวันที่ผ่านมาผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครได้มอบหมายให้นายวรณัฐหนูรอดรองผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการจุดเกิดเหตุและประชุมร่วมกับบริษัทผู้รับเหมาเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทั้งกองป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรมทางหลวงสภาวิศวกรรมสถานกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์และสำนักงานประกันสังคมในส่วนของการเยียวยาช่วยเหลือครอบครัวผู้เสียชีวิตประกันสังคมจะมอบเงินเยียวยาครอบครัวละ 800,000 บาทและผู้ที่ได้รับบาดเจ็บจะได้รับค่ารักษาพยาบาลจนกว่าจะหายเป็นปกติในส่วนบริษัทของผู้รับเหมายืนยันจะให้การช่วยเหลืออย่างเต็มที่ที่สุดค่ะ ขณะที่การรื้อถอนโครงสร้างเครนเบื้องต้นประเมินว่าต้องใช้รถเครนอย่างน้อย 3 คันที่รับน้ำหนักได้ 220 ตัน 360 ตันและ 400 ตันจึงจะเพียงพอต่อการเคลียร์พื้นที่จนกระทั่งประมาณ 14 นาฬิกาค่ะรถเครนได้ทยอยมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุพร้อมกับที่ผู้ว่าราชการจังหวัดลงพื้นที่ด้วยตัวเองอีกครั้งก่อนที่จะเริ่มรื้อถอนโครงสร้างเครนที่หักพังลงมาในช่วงเย็นที่ผ่านมา โดยต้องประเมินอย่างละเอียดนะคะเพื่อไม่ให้ส่วนที่เหลือถล่มตามลงมาอีกซึ่งจากการที่ต้องปิดการจราจรบนถนนพระราม 2 ช่องทางหลักทั้งขาเข้าและขาออกและเปิดให้ใช้งานได้แค่เลนคู่ขนานเท่านั้นทำให้การจราจรติดขัดมาจนถึงตอนนี้กรมทางหลวงยังคงแนะนำให้หลีกเลี่ยงไปใช้เส้นทางอื่นค่ะ ด้านนางสาวเมย์พนักงานร้านรถมือสองเล่าว่าตอนที่เกิดเหตุตนนอนเฝ้าร้านอยู่ได้ยินเสียงดังสนั่นตอนแรกคิดว่าเกิดเหตุรถ18ล้อชนกันเพราะเสียงดังมากเมื่อออกมาดูค่ะจึงพบว่าเครนถล่มมีฝุ่นคลุ้งเต็มไปหมดจนกระทั่งรถกู้ภัยมาถึงและพาคนส่งโรงพยาบาลพร้อมทั้งกล่าวว่ารู้สึกตกใจใจสั่นไปหมดเพราะอยู่ที่นี่มา10 ปีเพิ่งเจอเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้ค่ะ
นอนอยู่ค่ะ ก็ประมาณเกือบตี 4ค่ะ ก็ได้ยินเสียงก็วิ่งออกมาดูนะคะ ทีแรกคิดว่าเป็น18ล้อเสียหลักนะคะ มาดูแล้วก็ไม่ใช่ก็เป็นสะพานถล่ม
ภาพที่เราเห็นเป็นไงบ้างคะตอนนั้น
โหตอนกู้ภัยมาวุ่นวายมากค่ะตอนนั้นนะ ไม่เคยค่ะ อยู่มานี่10 กว่าปีก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ เวลาเขาทำงานก็เปิดไฟสว่างคือดีมาก
ล่าสุดมีรายงานมาค่ะว่าร่างของผู้เสียชีวิตชาวเมียนมาตอนนี้มีญาติมารับศพไปหมดแล้วนะคะยกเว้นร่างของนายชิดโกโกค่ะที่เพิ่งนำออกมาจากเศษซากของเครนได้ตอนนี้ส่งไปที่โรงพยาบาลสมุทรสาครเพื่อรอญาติมารับศพค่ะ